ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เหมือนกัน มันจะทำนองเดียวกันเลย เจ้าชายวิสา พลิกอีกด้านหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าได้แล้ว ได้แล้วตรง ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้วะเนี่ยเห็นไหมฮะ มันมองหาประโยชน์ไม่ได้เลย มีแต่คร่ำครวญถึง อดีตตัวเองว่าโธ่ กูออกมาจากบ้าน ออกมาจากเวียงวัง คลังนา ที่ออกมาก็ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไร พอเวลาได้ของดีที่สุดของที่สุดแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วจะให้อยู่ยังไง ที่ปรึกษาก็ไม่มี แต่ที่สุดแล้วเพราะพวก คนที่ยากก็ดีศีรษะก็ตามทีเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ ถึงจะอยู่ห่างกันก็คิดถึงกันอย่างยังข้ามแหละ เพราะมันคลุกคลีตีโมมันตั้งแต่เด็ก
อืม
ใช่ไหม
จ้ะ
มันเป็นเยื่อมันเป็นใยอะ ถึงแม้จะหนีห่างจากกันก็คือคนไม่รู้นะ ในระหว่างบำเพ็ญทุกขกิริยา แต่ลึกๆมันก็ยังคิดถึงกันอยู่ แต่ไม่พูดกันไม่คุยกันให้เองนะโอเคไหม
อืม
<laughs> อะไรทำนองนี้แหละครับ งั้นพอเวลาได้ปุ๊บเขาก็สอนกันทางจิต มันเหมือนกันนั่งคุยกันเงี้ย เห็นหน้ากันอยู่เงี้ย
อืม
ไม่ได้นะระดับนั้นมันเห็นหน้าจริงๆนะ
อืม
พอเห็นหน้ากันก็ เขาเรียกว่าคุยกันทางจิตเฉพาะเลย จิตมันจะเสมอกันแล้วนึกออกไหม จะเท่ากัน เหมือนกับระดับน้ำมันเท่ากันแล้วมันก็ ต้นทางกับปลายทางมันก็ ระดับก็เท่ากัน ระดับน้ำเท่ากัน มันก็แป๊บเดียวเอง เอาละ เพียงแต่พระพุทธเจ้าบอกว่า สิ่งใดๆเกิดเป็นธรรมดา แล้วก็ดับลงเป็นธรรมดาแค่นี้เอง
อืม
ประโยคนี้ปิ้งเลยฮะเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคุยกันมาเนี่ย ประโยคเท่ากับปิ้งเลยนะมันก็
จ้ะ
เบาตัวทันที
คนนึก
มันก็จากคำว่า ซึมเศร้าอะไรก็ว่าไป คือความกังวล
อืม
มันก็ขาดสะบั้นออกไปเลย เหมือนกับกนทัญญาก็ทำนองอารมณ์เดียวกันให้รู้ นั่นแหละ ชัดเลยฮะตรงนี้ชัดเลยชัดมากๆเลย อารมณ์เดียวกัน เหมือนกับอีกอันหนึ่ง ไอ้เจ้าไททันแมนเนี่ย เวลาเข้าไป ในตัวเขาไปผูกอะไรอยู่ มันวินิจฉัยไม่ออกนึกออกไหมฮะ
อืมอืม
มันก็พันเหมือนลิงพันหลัก แล้วออกไหนอ่ะ
อืม
ลิงพันหลัก ไอ้360องศามันไปไม่ได้เพราะมันพันหลัก มันต้องมีหลักนะต้องมีหลักให้มันเป็นทางออกครับ
อืม
ไม่มีทางออก ถ้าไม่มีทางออกก็วนแล้วครับทีนี้ ใช่ไหม แล้วไปไงต่อ มันต้องมีทางออก ทีนี้ไม่มีทางออกเพราะอะไรก็ต้องถามก็ดู อย่างนี้เป็นต้น พอมีทางออกมันก็สดชื่นเลย ตันๆเนี่ยเดินวนเวียนเฉยแต่ปุ๊บมีทางออกเฮ้ยมันแค่นี้เหรอวะประมาณเนี่ยเหมือนกันคุยกันมาเนี่ยเฮ้ยมันแค่นี้เหรอวะใช่ ใช่ใช่เลยใช่เลย มันคล้ายๆว่าเล็กจนสุดเล็กนะ ไปต่อไม่ได้ เล็กจิ๋วจนสุดเล็ก ก็แค่นี้ นี่พอเวลา มันเหมือนหัวใจมัน จิ๊กหัวใจ มันดิ้นมันกระเดกกระดี้อ่ะ
อืม
ตรงนี้เวลามันคิดว่าไม่ออก เวลามันออกปุ๊บก็ป๊อก ขายตัวนั้น
อืม
แล้วก็ได้ช่องนั้นมา